สอนเชื่อว่าผู้สูงอายุทุกคนอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน อยากทำอะไรก็ได้ทำเดินเหินก็เป็นปกตินะคะ แต่คนเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็เสื่อมลง วันนี้สอนเลยขอแนะนำวิธีฟิตร่างกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อคืนความกระฉับกระเฉง ลุกนั่งก็คล่องขึ้นทำยังไงมาดูกันค่ะ สอนขอแนะนำ FitNow รุ่น X30 เป็น Exercise Gadget หรือยิมเคลื่อนที่ที่มาแรงที่สุดที่ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อตามจุดต่างๆ และไม่มีแรงกระแทกสะดวกสุดๆ ค่ะ FitNow รุ่น X30 ถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นเหมาะกับความสูงคนไทย คุณสูงเท่าไหร่ก็เล่นได้ค่ะท่าแรกเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุมากๆค่ะ เพราะอย่างคุณแม่ของสอนก็ชอบเล่นมาก เพราะว่านั่งเล่นก็ได้ค่ะ คล้อง FitNow เข้าไปที่เท้าแบบนี้นะคะ ยกเท้าแล้วเกร็งลำตัวไว้ค่ะ มือดึง FitNow ขึ้นแบบนี้ ท่านี้จะได้บริหารทั้งแกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อแขนด้วยนะคะ ท่าต่อไปเป็นการยืดเหยียดอย่างเต็มที่เลยค่ะ มือเราจับ FitNow เอาไว้แบบนี้นะคะ พาดไปไว้ด้านหลัง แล้วดึงให้ตึงค่ะ บิดลำตัวไปด้านข้างไปให้สุดนะคะ ระหว่างที่ออกกำลังเนี่ยยืด FitNow ให้ตึงตลอดเวลานะคะ แล้วก็บิดไปให้สุดแบบนี้ค่ะ จริงๆ แล้ว FitNow เนี่ยมีท่าบริหารได้มากมายหลายท่าเลยนะคะ ถ้าใครอยากบริหารกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ เขาก็มีคู่มือให้บริหารตามได้ง่ายๆ แบบนี้ค่ะ ใครมีปัญหาจุดไหนแก้ไขได้ด้วย FitNow รุ่น X30 ลดสัดส่วนเฉพาะจุดที่มีปัญหา หรืออยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทำกายบริหารกัน เขามีตัวนี้ให้ด้วย DVD เล่นตามได้ 30 นาที สิ่งที่คุณจะได้นะคะ คือ cardio กำจัดไขมัน อันที่ 2 คือมี weight training ให้ด้วย เพื่อกระชับหุ่นและกล้ามเนื้อ ที่ 3 มีการฝึกยืดกล้ามเนื้อให้ใน DVD นี้ เพื่อลดอาการติดขัดของกระดูกและกล้ามเนื้อด้วย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ FitNow รุ่น X30 ราคาเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้น แต่พิเศษสำหรับคนที่อยากเริ่มดูแลตัวเองจริง ๆ สอนจัดโปรนี้ให้เลยค่ะ ถ้าคุณโทรมาใน 5 นาทีแรกในการออกอากาศแต่ละครั้งลดทันที 1,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,990 บาท และพิเศษกว่านั้น ถ้าคุณโทรทันที 15 ท่านแรก แถม FitNow รุ่น X30 เพิ่มฟรีอีก 1 กล่อง ยังไม่พอรับทันที คู่มือเคล็ดลับระเบิดไขมันฟิต 9.2 เล่มฟรี และยังมี DVD Class Cardio ขั้นพื้นฐานและขั้นสูง ในแผ่นเดียวจำนวน 2 แผ่นฟรีค่ะ ต้องย้ำเลยนะคะว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ได้จำเป็นแค่ผู้สูงอายุเท่านั้น คนที่มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมก็ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้สม่ำเสมอค่ะ ให้ FitNow เป็นตัวช่วยที่ดีของคุณนะคะ ถ้าใครสนใจหามาลองใช้กันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ work จริง ๆ ค่ะ